ยังไม่แห้งไม้เดี๋ยวล้มเดีย๋ยวล้มไม่เอาไม่เอาวางวางไม่เล่นไม่เล่นสายไฟไม่ตับนูนนุนดูโคด,ด,ดิดูโคปะปะก่นอนเร็วเร็วไหนโคอยู่ไหนโคอยู่ลง,งออล่างอะ่ะทำไงอ่ะเออไม่โคอยู่ลงล่างอ่ะ Mẹ khô nè má. Đằng kháng lắm ở này. Béo. khô ở này? Nè, hè không uh -huh. mm -hmm. khô đi, khô ở này đó. แจะมันแจะมันแจะมันนี่หรือมันแจะนี่นี่ไม่เอายังไม่ถึงเวลาอปจงมุดเลยไม่ยังไม่ถึงเวลาแปลงปั้นอะเราอะไอโคลไหนเนี่ยไอโคลเนี่ยจะทำไงอะจะ่วยๆอื หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เล่นไม่เล่นรถเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวรถตาล้มห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิปเสียงมากตบมือไม่ขึ้นไม่ขึ้นลงดูดูเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม mèo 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 lưng lên lưng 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 chết chết lưng lưng chết

ไม่หยาบไม่เอาลงเปื่อนเปื่อนเอาไว้ที่เดิมอะไรอย่งเอาไว้มันโต๊ะเนี่ยเอาหมอนไว้มันโต๊ะหมอนไว้มันโต๊ะอืมอ,หมอม่หมอนไว้มันโตหมอนไว้มันโตอืม Ao ao năm nay à. Mòn khai. ดีๆจังมือจังมือมือนี่วางก่อนเอตอตาวางวางให้ดีวางบนเปดิราวังบนเปยเ,เดี๋ยวตกพื้นเออ มันจะล้มนะมันลื่นอ่ะฮะ